คชัยสวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลโชคชัยลาดพร้าวครับ พวกเรายังตัวเล็กๆอยู่ครับ ขอให้ทางคณะกรรมการให้คะแนนพวกหนูเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ โชคชัยขอบคุณ
โอ้ยตายแล้ว แพ้เลยค่ะทีนี้แพ้เลยนะคะ ซ้อมกันนานไหมคะ
สอนว่า
ฮะเอาใหม่พูดใหม่ซ้อมกันนานไหมคะ
สอนว่า
สองวันไหนใครเป็นหัวหน้าทีม นี่น้องอะไรคะเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องโอ
ตกลงใครเป็นคะ อ้าว อ่ะไม่เป็นไรลูก ทีมเดียวกัน เป็นหัวหน้าเหมือนกัน เป็นสมาชิกเหมือนกันนะคะ ฝึกซ้อมสองวันเนาะอ่ะทีนี้ค่ะคณะกรรมการ น้องเชื่อว่าต้องอยากแนะนำอะไรแล้วแหละ เรียนเชิญได้เลยค่ะ
โอ้โหไม่มีอะไรจะแนะนำนี่มะนาวโซดาแก้วนี้ที่ว่าแซ่บใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาคืนเลยค่ะ เอาคืนเลยค่ะ
<laughs> แซ่บสู้บนเวทีไม่ได้ใช่ไหมคะ
แบบทีมอาจจะเห็นว่าครูเริ่มหงอยกรรมการเริ่มหงอยเสิร์ฟอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้พอขึ้นนี้มาเอานี่คืนไปเลยค่ะ
โอ้โห นิดนึงนะคะกองเชียร์แน่นมากค่ะ เป็นคณาจารย์คุณครูหรือผู้ปกครองคะครบเลยคนข้างบ้านก็มาค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณตาลต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็มัน perfect เนาะคะแบบค่อนข้าง perfect มากเลยสำหรับ ตัวเด็กๆตัวเท่านี้ ซึ่งตอนเต้นน่ะเขามีพลังงานของความเป็นมืออาชีพสูงมาก
ค่ะ
แต่พอเขาจับไมค์ถือพูดสัมภาษณ์เขาก็ยังเป็นเด็กอ่ะ
เป็นเด็ก
พูดยังไม่ชัดเลยอ่ะ
คณะ
เลยอ่ะ
ก็คณะกรรมการนะลูกนะ เดี๋ยวเอาใหม่
อันนี้คือคืออนุบาลอะไรคะคุณครู
อนุ
สามโตสุดก็คือสามเหรอคะสามทุกคนไหมคะ
อนุบาลสาม
อ๋อ เก่งมากเลยอ่ะนะคะ ก็แต่ว่าพลังงานเขาเยอะมากแล้วมันเท่ากันแล้วมันก็ส่งถึงกันมากๆเลยมันแบบมันไม่มีอะไรที่ติแล้วก็ที่สำคัญของหัวใจของทีมนี้เลยคือทีมเวิร์กใช่ไหมคะทีมเวิร์กคือ่ดีมากแล้วแบบมันก็เลยออกมาแบบ
ค่ะ ใช ค่ะ
ทุกอย่างแบบ smooth มากมีใครอยากเพิ่มไหมคะ
อยากตื่นมาทุกเช้าแล้วดูอะไรแบบนี้ก่อนไปทำงานทุกวัน
โอ้
เอ่อจ้างสิคะ แค่นั้นเลยค่ะ
อ่าคุณครูขาด้านนี้ใช่ไหมคะท่านจะจ้าง
ค่ะ ดีไม่มีอะไรค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเด็กๆ
ดี เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วอนุบาลโชคชัยลาดพร้าวนั่นเองนะคะ
ขอบคุณ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทีมที่ สิบแปด นะคะ